มันมีดีที่ท่อผมว่าที่ท่อกับอันนี้กอง
เออ
มันดี กองเหล็กมันดีแล้วก็ท่อไอ้ปืน ท่อมันยังแน่นอ่ะ สตาร์ททีรถทำลูกอ่ะตุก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 
เป็นได้ทำลูกไหม
ไม่ทำแต่ก็มันใส่ท่อผมก็ดังนี่นี่เป็น
เออ
เดี๋ยวมันเก็บเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปใส่ท่อเดิมแล้ว ในไว้เนี่ยมันเปลี่ยนใส่ท่อเดิม มันก็ไม่ค่อยวิ่งอ่ะมันก็ drop ลงไง
อืม
แต่มันก็วิ่งอยู่น่าจมร้อย หน้าไม้น่าจะ103กว่า ไม่103ก็120 120กว่า มันไปกินมาหมดแล้วนะ ขนาดรถเดินขนาดรถใส่แคมมาไม่กินแบบมันทิ้งเป็นถุงอะ ยามขับอะ เว้ยลูกก็
มันเล่นโปหรือเปล่ารถมันนะ
เล่นอะไรเล่นโป
นี่เราต้องเดินไปดูใช่ไหมน่ะ
รถ
วิ่งไป
รถใส่โปไว้อย่างนั้นเลย
แรง
โปเป็นโป
โปสเตอร์
เบียร์เปลี่ยน
สาธุ
ก็เลยบอยน่าจะ
ยี่ห้ออะไร
ไอบอยเอ้ยไม่ใช่รถ10ไอ ตัว
โอ้ยโกรธเลยว่ะ
ตัวเก่า ตัวกลาง ไปตัวกลาง
ไม่มีโปอ่ะ
กองไม่ใส่กองไม่ใส่โซ่อะ มาเลยเป็นรถไฟอ่ะ ทางตรง ถ้าไม่เดือด ได้มาเลยมันยาวโซ่อะ เรา ไม่มีท่อกองไม่มีมีแต่เตอร์แต่ตัว34โอ้120บวกอ่ะมันไปได้อีก จากมาแดงล้อโป่งมา
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย ตื่นตัวเข้าไว้
พูดอะไรเนี่ยคิด
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ช่วยด้วย
คิดกดมากมายวะ
ตามมา
คิดเอ้ย
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
ตรงไหนหนึ่งคนนี่กัน
ใช่หนูเอาอันนี้มาเสบียงมา
โอ้โหเฮ้ย โปว่ามาคนเดียวเลย ลง
หนึ่งคน
ลงพีคด้วย
นี่ไงมันลงกับเราอยู่ไงเสือ
ฮะ
ลงกับเราไง
มาข้างบน
ดูละ
บิวเว้ยเอาไป
ไม่ใช่
ลง
ช่วยด้วย
เฮ้ยเสียงดังดิ เรากำลังไปชุบ
เดี๋ยว หลอดหายใจเฮ้ย
เออ
50
น้าเรียกซองไหม
นะ
เรียกซอง
ที่ไหน
ทิ้งไว้ให้ ข้างบน
M4 ลั่นหนึ่ง
ไม่เอา ลูกซองเล่นไม่เป็น
ยาปั๊บ เออยาให้
อ้าวโอ้โห ไม่มีกระสุน
เดี๋ยว อย่าทะลึ่งไม่คิดยากู
อู้เหลียง
โอ้ยเรื่องของ แตกเลย
คือแปดเหลืองอ่ะ
มึง เออเดี๋ยวมึงก็ตายอย่างโยนเนี่ย
พี่ยกขอยาดิ
เอามาไปสงสารนี่
เดี๋ยวเอ้ย
ที่จะยิงมึงอะ
คน
มันอยู่ไหนวะ
ดาว
บ้านเหลือง เหลือ
อะไร
ผมร่มเลย
ไหนอะ
มานี่
ลูกปืนไม่มี
มันร่วงมันร่วงแล้วมันร่วงแล้ว
ไอ้คิดเป็นไรอะ
เจอไอ้นั่นยิงหัว เหลือ
คิดเป็นไร
อ่ะชุบไม่ติดอ้าวคือ
เอาชิบหายแล้วคิด
ฮะ ไม่ใช่จะได้ จะดึงเลยไหม
มาสิอยู่เฉย ยิงหัวมั้ง
แตกตี้มาตี้ เฮ้ยตี้ใหม่มา
เฮ้ย
เอ้า
โอ้ยเจ็บหมดเลย
อ้าว
เฮ้ยมันว้ามาได้ไงวะ
ตอนนี้
จับเลย
เอาเลยหนีเลยหนี
วับเลยเหรอ
หนีเลยหนีนะหนีเลยคิดหนี
ไอ้คิดไม่ฟังวะคิดหนี
ตายแล้ว
อยู่หน้ามึงไอ้คิด มึงจะวิ่งขึ้นไปไหนมึงคิด
เฮ้ยไม่ดาวเฮ้ยไม่ดาวหนังหนาเป็ด
พูดอะคำพูดคำจา
เฮ้ยพูดเพราะๆที่ ไลฟ์สดอยู่เนี่ย อืมนั่นโดนตบไป
นะ ไม่อยาก
เฮ้ยรถสิบล้อคันนี้ขับได้ปะวะ
ไม่ได้
เนี่ยเนี่ย
นู่น ตรงเรียนฟ้า หารถขี่มาไปที่รถเลย
อ้ำก็ตายแล้วเหรอ
ตายเลย
เฮ้ย กูปวดน้าอยู่แน่เลยวะ สีแดงอยู่ข้าง วิ่งไปหามันเลยดีกว่า โอ้โหมันอยู่บนวะ อยู่บ้านแอล มันน่าจะตามน้ามาแล้วล่ะ
ขวา ลงไปเจอรถเลยนะ ขวามือนะเลี้ยวไปเจอรถเลย
เก็บระเบิดก่อน ไม่มีวะ ไหนว่ารถอะ
นะกลางถนนนะ
โอ้โห ตุกตุก ไปจุบยังไงเนี่ย
โรงไฟฟ้า จะได้ปั๊มเนี่ยนะ
พี่ว่าจะเจอคนไหม
ถ้าน้าวิ่งผ่านโรงสีไม่แน่เพราะว่า
ยา
อุ้ย
มันจุดใกล้เครื่องบินด้วย
เลโซนด้วย
นั่นแหละจุดเล็กโซนน่ะดีสุดละ
หัวแตก
กว่าจะวิ่งไปถึงที่ผ่านมันก็หมดพอดีเนี่ย
เอ้ย
มันอยู่ไม่ได้ถึง3 ชั่วโมงหรอก มีคนชุบกัน อยู่นู่นนะ
นู่นอยู่ติดกันด้านไหม
เอ้ยคนเราเอ้ย คนเราต้องเล่นกลางน้ำเลยอ่ะ
เอาไปละ
ใช่วงมันอยู่กลางน้ำเลยอ่ะ
รู้ได้ไง
ดูดิวงขนาดนี้หน้ามันได้อยู่ บริเวณเนี้ย
รู้เลยว่าเฉียวคนละตัว มา
ตายไปตายนะไอ้บอยไม่มีนะ มันไม่ได้ยิงนะยิงใครไม่รู้
หัวนะไม่ยิงนะ
อ๋อยิงหลังยิงหลัง
โอ้โห
อ๋อยิงหลัง
ใช่ยิงหลัง หลังหลังน้ำอะ
เสียงเลยนะได้รู้ว่าเรามีปืน จะได้ไม่กล้า
ตาขึ้นช้าเลยมั้ง
แก้ถัง
เก็บปืนไม่ได้
ไม่มา
กี่ตัววะ
หนีเลยก็ได้นะ
หนีไปชุบได้นะ
โอ้โหวิ่งไปวิ่งมาอยู่เนี่ยนะ
หนีไปโอชินกอะ โอ้มันมาข้างหลังพอดีนะ ไม่ใช่นี่หว่า
อะไรวะ
เสียงอะไรไม่บอกกัน
โอ้โหเจอแล้ว ไม่เป็นไรอะมันค้างเหรอ
ไอ้ยาบู
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไอ้ยาบู
อ่ะอะไรเขาอีกอะ
อ๋อ ออกได้แล้ว มันกระตุกอะโทรศัพท์นะ
เปิดหน้าเลย
แย่เลยวะ
คนน่าจะชาร์จเป็นไง Android ไหมหรือว่า
ฮะ
คนน่าจะชาร์จเป็น Android หรือว่าอะไร ไม่เยอะ
แต่ใช่
ครับ
ทำไม
ตูด Android หรือว่าตูดอะไร
มันคืออะไรไม่เข้าใจ
เอาตูด Android หรือตูดทั่วไปอ่ะ
นี่
ไม่ใช่อันตรง
ก็ตูดเหมือนบิวแหละ
ไง
เออ
หลังสมบัติดีกว่า
หรือว่าตูด Oppo
ก็โป้ไง
เออ
วีโว่ไม่ใช่
เฮ้ยเนี่ย
oppo
ตูด Android
ก็ไม่รู้ว่าตูดยังไงล่ะ ก็มันเขียน vivo เนี่ยจะมา oppo ยังไง
หรือว่าตูดแบบ Oppo
เฮ้ย
อ่ะตาล่าหมด
โทรศัพท์ไม่ใช่ราคา8,000
ราคาเต็มเท่าไหร่4,000 กว่าบาท
7-8,000มั้งวะ
นู่นนะ
เอาไปดิรอแล้ว ไม่ต้องรอมาแล้วคิดอะไม่ยอม
ตอนนี้ไปเด้อ
ไปไหน
นอนปวดตา
โอ้ยไหนแจ้งไหนแจ้งอะ
ปวดตาข้างขวาโอ้มันหยุดก่อน
วิวเอ้ย แน่จริงนี่หว่า
เจ็บตาเลยนะ
เจอโปรไม่กี่ตาทำเป็น
เริ่มเคืองตาแล้วเจ็บ
แย่แย่ แย่มากแล้วหลอกให้นะกินกาแฟไปสิ
ผมเจ็บตาตายแน่เลยนะ
เสียงอะไรวะ
พรุ่งนี้ผมต้องไปสอบออยต่อหน้าผู้ใหญ่
อืม
ผู้ใหญ่นะเจ็บตากินยาพาราหายนะ
ใช่เหรอ
ใช่ กินยาพาราเนี่ย ลุงอางซัดไป5 เม็ดอะผู้ใหญ่ร่ำซัด6 เม็ดอะ
โอ้โห
กินยาพารากันหมดเดี๋ยวกินขนม
กินเพื่ออะไรกัน
ไม่รู้ผมรอไป3 เม็ด ไม่กล้าเกิน4
เฮ้ย
ก็บอกว่ากินทั้งวันยังได้เลยยาพาราชั่วโมงนึงกินทีนึงยังได้เลยบอก โอ้โห ยาพารา
กินไปหาบ้างแล้ว เอาเลยลงเลย
ไม่ได้ครับ ยา ไม่ได้ ป้าน้อยก็ไปกระปุกนึงมั้งกระปุกนึงอีก2 แผง
อุ้ยรีแรงใหม่นี่ยิงคนไม่ได้เลยนะเนี่ยเรื่องอะไรวะ
ไม่ได้เลยผมต้อง
โอ้โหแดงแป๋เลยอือ
ตีเดียว
โอ้ แดงเก๋เลยครับพี่น้อง
เป็นไรคิดเป็นไร
ตีเดียวน่ะเห็นไหมอย่าไปเกรงดิ วงฟ้าก็อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย
นั่นแหละ
ไม่ถึง
ไปวงฟ้าเลย เดี๋ยวนะ support ข้างหลังให้
ชนะเลย ชนะ
หนึ่ง
สองตัวสามตัวไป
อ่ะเสือขี่กัน
หนีเข้าไปคอย support
อุ้ยโคตรคม
ว่าแล้วมันไม่ธรรมดา
ครับขี่กันขี่เลย
โอ้ยยิงหัวเลยเว้ย ธรรมดาที่ไหนหรอ
อ้ำยังอยู่ไหมอ้ำยังรอดอยู่ไหม
อ้ามรอด อ้าม
มันไม่ธรรมดา
เออขับรถ
โอ้โหมันชุบอยู่ต่อหน้ามึงอ่ะ
นะ
มึงใช้เวลาหาวอลไปยิงชุบกูไม่ดีกว่าไง แป๊บเดียวเลยป่านนี้กูได้เกือบครึ่งหลอดแล้วนะ มึงส่งโทรศัพท์มากูเล่นมา เล่นแน่
เฮ้ยเดี๋ยวหันผิด
เอ้ยข้างหน้าบนมีคนอ้ามวิ่งกลับหลัง
เฮ้ยอุ้ยเจอราชาโป
พอวิ่งหนีวิ่งหนี รอด
อะไรเนี่ย
ไม่รู้อะเสือดูดิ
วิ่งไปบ้านวิ่งทางบ้านดิวิ่งทางนั้นโอ้ตาย
คนอยู่ไหนคิด
โหหนูมาตรการเลยเนาะเสือ
เป็นที่วิ่งเข้าบ้านเออวิ่งไปเลย วิ่งตรงไปเลยอ้ามตรงไปเลย
คนอยู่ไหนกัน
เฮ้ย
เอ็งเห็นเครื่องดีดไหมวิ่งตรงไปอ่ะไปขึ้นเครื่องดีดแล้วดีด เสร็จหรือเปล่า
อ้าวชิบหายโป้ชิบหาย
เอาไม่เสร็จก็ล่วงเหรอ
อืม
อ้ามเอ็งเห็นไหมเคปทาวไหม
ว่าบอกว่าแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ว่าเคลาตัน
โหแม่งมาสองตีเลย
ตรงนู้นอ่ะตรงข้างโรงสีมองไปทางโรงสีเห็นไหม
อ้าวไม่รอดแล้ว
เคลาตันอ่ะเอง
โปก็
โอ้แผนที่อยู่มุมเลยมึงก็เปิดแผนที่ดู
โอ้โห
เฮ้ยอย่าไปตรงนี้นะมีคนสองตัว
ดิ มึงเลี้ยวขวาดิไปตามกูบอกก็เลี้ยวขวา แม่ตกใจเหี้ยไม่รู้
โอ้เหรอ เดี๋ยวนะ มีลิงที่เก่าอีกอะ วางไว้
บอกเลี้ยวขวา
อ้าว อ้าว
ไปเลยนะ
อ่ะเออ
คิด ขอไปหน่อยดิ
รถไฟ อยู่นู่นเลย
มันจะ6 คิวเลย
เยสเยสเยสตอนนี้โปกับโปปะทะกันกำลังขี่รถไปช่วย เยสมารู้ด้วย
เฮ้ยคิดมันชอบอะไรไม่รู้
ตาไก่เนี่ยตาไก่
เดี๋ยวต้องเสือปลูกกัญชาอีกอะ
<laughs>
อุ้ยอุ้ยน้าเสือ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
รถบินเลย
ครับ
ใช่
น้าเสือรถบินเลย
เออ
คือต้นอะไร
นี่นี่อ้าวโปแตก นี่มีคนปราบโปได้
กัญชาไงแบบเนี้ย
อุ้ย นี่ก็โปอ่ะ อยู่
เดี๋ยวกูมีงบก่อนกูจะไปเล่นหลังบ้าน
อยู่
ทำกระท่อม
อยู่
ไอ้เบนบอกมาใจเบน กูต่อไปไปนั่ง เล่นหลังกระท่อมนะกูจะแหกปากที่ไหนเต็มที่เลย
เฮ้ย
กูเล่นแม่กู
อืม มันอยากให้คนนอนตื่นมาด่ามันอะ
นะ
จังหวะนี้โปมันจะไปที่เดิมไหม
ไปปกติไปอ้าวเลย
เฮ้ยจริงนะมันมึนโดนด่าไปก็เท่านั้นแหละ
ไปอยู่โอเคจัด
ปวดหัวใจกับมัน
ไม่มีมาก็เหงาอีก
อุ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนมันลงแล้ว แล้วเสือดูเพื่อนมัน มันรู้จัก
เอาแล้วโปรออกแล้วครับ
โปออกเลยแล้ว
โปรมาแล้วครับโปรมาแล้ว
เจ๊รถอากาศเลย
เอาแล้ว
เสือรถอากาศเลย แล้วเสือดูใครอยู่อ่ะ
นี่ไงจะคิวเนี่ยโปรเหาะอยู่ข้างบนน่ะ
เนี่ย นี่ ไอ้นี่ขับรถชนเลย
โอ้แต่ละคน ไหนครับรถชน อันนี้โปรลอย
ดูน้าเสือ ทำแทน ชนไม่ได้
น่าจะโปรทั้งตี้ อ่ะดูดิ วางระเบิดอ่ะอ่ะ อ่ะวางระเบิดอ่ะ อ่ะเอาดิวางดิวางดิ เอาดิ วางวางโอ้ยวอตั้งแวบวับวับ
ฮะนั่นไง
วับวับไหมไม่วับไม่วับว่ะไม่วับ ดูดิใครตาย
เฮ้ยไอ้โป๊เลยเฮ้ยมันก็โป๊มันเสือ
ฮะ
มันก็โป๊ไอ้คนนึงอ่ะมันก็โป๊
เหรอ
ใช่เนี่ยคนละตี้เลยมันก็โป๊
โอ้ล่อหมดเลยสองตัว เนี่ยโปรที่ตัวไอ้โปรตัวห่อเนี่ยตัวเนี้ยเจอทุกตาเลย
มันชุบเพื่อน ชุบอะ ชุบโป๊ละ ชุบหายละ นี่โป๊บอกว่ากูได้เวลาล้างแค้นละ นี่เตะอากาศเลยบอกเลย ถึงไอ้นี่สุดยอดจริง
โปรปะทะโปร
โอ้ครับกู
เนี่ยตัวเนี้ยโปรวาร์ปเนี่ยไอ้โปรทะลุเนี่ย
อ่ะไอ้ดอกไม่ติดเออ เลือนพร เงื้อแตกไปอีกหนึ่ง มันสู้ไม่ได้หรอกโปรอ่ะ
อยู่ข้างบนอากาศเนี่ย แล้วโปรตายไปแล้วอ่ะ
แล้ว โปเตะ ว่าแล้วไอ้นี่มันขึ้นแดงได้ไงให้โปเตะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ว่าแล้วทำไมมันเก็บชุดได้ด้วย เฮ้ยชุบเร็วด้วย ไอ้เจ้านี่ดูบนฟ้าเลย นั่นไงโดนแล้วเพื่อน นั่นไงไปด้วยมันบินมา นี่มันวิ่งสับเลย เก่งกาจ มันเราเปิดนอนเลย วิ่งเร็วด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันรู้ภาพดี เฮ้ย เกมมันรู้ภาพดี มันรู้ภาพดี ไม่น่าเลยไม่น่าเลย ไอ้เหี้ยไอ้นี่นะ
โดนโปรสับครับ
โปกับโป โปอีกโปนึงดีกว่า โปอีกนึงจะทำอะไร ทำไม่มีปัญญาเล่น เสียชีวิต มันได้เป็นคนดูเลย มันเพิ่งโหลดมาได้มันเป็นโป
ปลาวานปลาลงมาก็ชุบอย่างเดียว <laughs> เชื่อเลย
นี่ก็โปรแบบวะเนี่ย
ชุบอย่างเดียว
เสื้อแดงๆเนี่ย มันก็โปรแบบวะเนี่ย
ไม่ใช่โป จิ้ว
นี่ไงวิ่งพันยาด้วยไอเนี่ย นักเสือดงดูดิวิ่งพันยาด้วย นี่เจอลูกศูนย์บาลีนี่ อาจารย์
มันดู21อะ
นี่22นี่ได้5อันนี้ได้7นี่ไง
ตาโปไปแล้ว อ้าวไอ้นี่วาร์ป โอ้ จะเอาชนะยังไงโปเดี๋ยวเราสู้
<laughs>
ไลฟ์สด
กูครับเลย
ไม่ไหว แค่นี้แหละไม่มีอะไร ไม่อยากเล่น Free Fire เจอแต่โปร ไม่ได้คิวเลยนะ
เจอแต่โปร
บ๊ายบาย